สวัสดีค่ะพี่ๆเพื่อนๆทุกคน วันนี้เจี๊ยบต้องขอบคุณรูปภาพสวยๆนะคะ จากพี่หมูของเราเองนะคะ แล้วก็นิทานเรื่องนี้นะคะ เป็นนิทานที่เจี๊ยบแต่งขึ้นมานะคะ เพื่อสร้างความบันเทิงนะคะ ให้กับพี่ๆน้องๆกันทุกคนนะคะ ใครไปฟัง ใครฟังแล้วฝาก subscribe กดไลค์กดแชร์ด้วยนะคะ จะได้ มีกำลังใจในการ เขียนนิยายต่อไปนะคะ ขอบคุณค่ะ เรื่องของฉันเองค่ะ ตอนนั้นฉันย้ายมาอยู่กับป้าพอดี ทางบ้านของฉันมีปัญหากัน แม่ก็เลยส่งฉันมาอยู่กับป้า ฉันต้องย้ายที่เรียนด้วย มันทำให้ฉันไม่อยากมาเลย แต่ฉันก็ยอมมาค่ะ เพราะแม่ให้มา พอมาอยู่แล้ว มันก็ไม่เลวร้ายอย่างที่ฉันคิดค่ะ พอฉันเริ่มมีเพื่อน เพื่อนข้างบ้านรุ่นเดียวกัน มีหลายคนมากเลยค่ะ วัยรุ่นแถวหมู่บ้าน พวกเขาชอบไปดูหนุ่มๆเล่นฟุตบอลกันค่ะ แต่บางกลุ่มก็พากันไปหาหน่อไม้ หรือเห็ดป่า หรือผักหวานป่าบ้างค่ะ บางวันฉันก็ไปนั่งดูเพื่อนเล่นฟุตบอล จนป้าของฉันต้องออกมาตาม แต่ลุงของฉันจะไม่ค่อยว่าอะไร เท่าไหร่ไม่เหมือนป้าค่ะ ป้าจะบ่นยิ่งกว่าแม่เสียอีก ฉันก็รู้นะคะ เขาเป็นห่วงเรามาก เขาเลยต้องคอยดูแล หรือเลือกอีกอย่าง ป้ากับลุงเขาไม่มีลูกด้วยกันค่ะ พูดไม่ถูกสิคะ เขามีไม่ได้ต่างหากล่ะ เพราะป้าของฉันเขาเป็นหมัน และลุงก็ไม่เห็นว่าอะไรป้าเลยค่ะ เขาอยู่ด้วยกันอย่างมีความสุขถึงทุกวันนี้ ฉันคิดว่าป้าคงอยากเลี้ยงฉันแทนลูกของเขาแน่ๆ แต่ลุงนี่สิคะ ท่าทางอยากได้ฉันเอาไว้ดูเล่น อะไรที่ฉันอยากได้ ลุงก็จะให้ป้าซื้อให้ฉัน ฉันจำได้ค่ะ ตอนนั้นฉันอยากได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ ลุงบอกว่า จะได้ไม่ต้องออกไปตามฉัน เวลาฉันออกไปนอกบ้านกับเพื่อน สุดท้ายฉันก็ได้โทรศัพท์เครื่องใหม่ที่ฉันอยากได้ทันที ฉันดีใจมากเลยค่ะ เผลอตัวเข้าไปกอดกับลุง ตอนฉันเข้าไปกอดกับลุง ฉันรู้สึกแปลกๆ ยังไงก็บอกไม่ถูกค่ะ แต่ฉันก็ไม่สนใจ ก็ไปเรียนตามปกติ จนตอนนี้ฉันเริ่มมีเพื่อนผู้ชายมาจีบ ทำให้ป้ากับลุงไม่ค่อยพอใจ ป้าจะบ่นมากเลยค่ะ หลังจากนั้นทุกเสาร์อาทิตย์ ฉันก็ไม่ค่อยได้ออกไปไหนอีกเลย มีแต่ลุงเข้ามาถามว่าอยากออกไปตลาดหรือเปล่า ถ้าอยากออกไป ลุงจะเป็นคนพาฉันไปค่ะ ลุงพาไปเดินซื้อของเยอะมาก ฉันซื้อเสื้อผ้าสวยๆมาหลายชุดมากค่ะ ลุงบอกว่าถ้าเป็นเด็กดี ลุงจะซื้อให้อีก แล้วลุงก็มาลูบผมฉันเบาๆ ฉันรู้สึกแปลกๆ เหมือนตอนที่ฉันเข้าไปกอดกับลุงครั้งแรกเลย เหมือนตอนที่ได้โทรศัพท์ตอนนั้นเลยค่ะ ลุงบอกว่าวันหลังใส่มาให้ลุงดูบ้างนะ ฉันรีบตอบแบบอายๆ ได้ค่ะ แล้ววันนั้นหนูกลับบ้านไป ก็ไม่เจอป้าของฉันค่ะ ลุงก็รีบบอกว่าแม่ของหนูโทรมาหาป้า ป้าก็เลยขึ้นไปหาแม่ของหนู พรุ่งนี้ตอนบ่ายๆ คงจะกลับ ลุงก็บอกให้ฉันไปอาบน้ำ จะได้ลงมากินข้าวกัน ฉันก็ไปอาบน้ำ แล้วก็ออกมานั่งกินข้าวกับลุงค่ะ วันนี้ลุงซื้อไก่ต้มน้ำปลาของโปรดของฉันมาด้วยนะคะ ลุงบอกให้ฉันกินเยอะๆ ฉันจะได้โตเร็วๆ เราสองคนนั่งกินข้าวด้วยกันจนอิ่ม แล้วเราก็ไปนั่งดูทีวีด้วยกัน ลุงก็เอ่ยบอกว่าไม่เห็นลองชุดใหม่มาให้ลุงดูบ้างเลย ฉันก็เลยรีบลุกขึ้นทันที แล้วก็เดินเข้าห้องไปค่ะ แล้วก็ไปหยิบถุงเสื้อผ้าออกมา ลองชุดกางเกงขาสั้น ก่อนเลยค่ะ กับเสื้อยืดสีขาว พอเดินออกมา ลุงบอกชุดนี้หนูสวยมาก ลุงมองฉันตั้งแต่ปลายขาไปถึงใบหน้าของหนูค่ะ แล้วหยุดดูตรง เสื้อผ้าของหนูจนพอใจ พอให้หนูได้รับรู้ความรู้สึกว่าลุงชอบชุดนี้มาก เพราะเขามองไม่หยุดเลยค่ะ และหนูก็ยิ้มให้ลุงเบาๆ หนูก็เดินเข้าห้องไปเปลี่ยนชุดต่อไปค่ะ ชุดที่สองเป็นชุดกระโปรง เสื้อยืดเอวลอยค่ะ ลุงไม่พูดอะไรออกมาเลยค่ะ ได้แต่ลุกขึ้น และเดินมาใกล้ๆกับตัวหนู แล้วรีบบอกกับหนูว่า หนูสวยมาก พอลุงเดินมาใกล้ๆ ตอนนั้นก็มีเราอยู่แค่สองคนในบ้าน หนูรู้สึกตื่นเต้นแบบบอกไม่ถูก หนูก็รีบไปเปลี่ยนชุดที่สามทันที ชุดสุดท้ายค่ะ ชุดนี้หนูไม่อยากใส่ออกมาเลย เพราะมันเป็นชุดนอนที่ใส่แล้วต้องรีบหันมามองค่ะ พูดแบบนี้พี่ๆคงเข้าใจนะคะ แต่ลุงบอกว่าใส่มาเถอะ ลุงอยากรู้ว่าหนูใส่ได้หรือเปล่า และที่สำคัญสวยหรือเปล่า ครั้งหน้าลุงจะพาไปซื้ออีกค่ะ ฉันรีฉันเลยรีบไปใส่ออกมาทันที ฉันเดินปล่อยผมที่ยาวนุ่มสลวยออกมา ลุงยิ้มด้วยความพอใจและเสน่หา ลุงมองฉันอยู่สักพัก แล้วก็ได้พูดกับหนูว่า ใส่ชุดนี้นอนก็ได้นะ มันจะดีเหรอคะลุง หนูยังไม่ได้ซักเลยนะคะ ลุงบอกว่าลุงอยากลองของใหม่ แล้วลุงก็ยิ้มยิ้ม อะไรนะคะ หนูรีบถามขึ้นไป ลุงอยากดูชุดใหม่น่ะ อ๋อ หนูก็นึกว่าอะไรค่ะ หนูถามไปแล้วก็ยิ้มให้กับผู้ชายแก่ต่อหน้า ลุงรีบตอบ เปล่าเปล่า ลุงก็แค่อยากดูชุดใหม่เท่านั้นเอง หนูจะไปนอน หนูไปนอนก่อนนะคะลุง พรุ่งนี้จะได้ตื่นแต่เช้า เออ แล้วพรุ่งนี้ลุงจะพาไปเก็บเห็ดนะ ฉันก็บอกว่าได้ค่ะ กี่โมงล่ะคะลุง ประมาณหกโมงเช้าตื่นทันหรือเปล่า ลุงพูดขึ้น ทันค่ะ แล้วฉันก็เดินเข้าห้องไปนอนค่ะ ฉันก็ใส่ชุดนั้นนอน ก่อนนอนฉันก็เล่นโทรศัพท์ไปด้วย หนูเปิดไฟในห้อง แล้วก็เล่นโทรศัพท์กับเพื่อนผู้ชายค่ะ ที่ตอนนี้เรากำลังคุยกัน พอคุยกันได้สักพัก หนูก็ปิดไฟนอน อยู่ๆหนูก็ได้ยินเสียงห้องเปิดเข้ามาค่ะ ตอนแรกหนูนึกว่าเป็นเจ้าเหมียวแสนซนเข้ามาเสียอีก แต่มันไม่ใช่ค่ะ เป็นผู้ชายร่างใหญ่เข้ามาหาหนู เขาบอกว่าอย่าร้อง ฉันก็ไม่กล้าร้องค่ะ กลัวเขาทำร้าย หนูก็ให้ในสิ่งที่เขาอยากได้ หนูกับเขาก็มีความสุขด้วยกัน หนูตอนแรกก็ขัดขืนค่ะ แต่พอซื้อดอกไม้ไปห้าดอก พอเขารู้ว่าหนูเริ่มมีความสุข ร่วมไปกับเขาจริงๆ เราสองคนก็มีความสุขกันจริงๆค่ะ มันเป็นอะไรที่บอกไม่ถูก เจ็บนิดเดียวเองค่ะ หลังจากนั้นทั้งคืนเราก็อยู่ด้วยกัน ไม่อยากเชื่อเลยค่ะ ผู้ชายคนนี้จะเก่งมากขนาดนี้ ทั้งคืนก็ไม่หยุด ตอนเช้ามาฉันตกใจมาก เพราะเขาคนนั้นเป็นลุงของฉันเองค่ะ ลุงบอกว่าอย่าคิดมากนะคนดี หนูก็ชอบด้วยไม่ใช่หรอ ลุงก็พูด พอเมื่อคืนหนูก็บอกให้ลุงลงเครื่องเต็มที่ จนหนูก็มีความสุขไปกับเขา จริงๆแล้วหนูก็ชอบอย่างที่ลุงบอกจริงๆนะคะ หนูก็รีบถามลุงไปว่าวันนี้ไปเก็บเห็ดไหมคะ ลุงจะรีบ หนูจะรีบไปอาบน้ำแต่งตัวค่ะ ลุงบอกว่าไปสิ ก่อนที่ลุงจะไป ลุงก็เข้ามาหาหนูค่ะ ขอหนูอีกรอบ หนูก็เลยตอบตกลงค่ะ ตอนสายๆเราสองคนก็พากันไปเก็บเห็ด ลุงพาไปเก็บเห็ดหลังบ้านค่ะ มีเห็ดเยอะมากเลย เราสองคนช่วยกันเก็บเห็ดจนหมด แล้วก็พากันกลับบ้าน พอถึงบ้านฉันก็รีบถามลุงว่าป้ายังไม่กลับเหรอคะ ใกล้จะเย็นแล้ว ลุงบอก ลองโทรไปหาป้าดูสิ ฉันก็โทรไปหาป้าค่ะ ป้าว่ากำลังจะโทรหาเราอยู่พอดี ป้าจะนอนกับแม่หนูอีกคืนนะ ค่ะป้า ป้าก็บอกว่าป้าไม่อยู่บ้าน อย่าออกไปเที่ยวไหน ป้ากับแม่เป็นห่วง ค่ะป้า ป้าบอกพรุ่งนี้เจอกัน ป้าของหนูว่ายังไงบ้าง ลุงรีบถามขึ้น ป้าบอกว่าจะกลับพรุ่งนี้ค่ะ ตอนบ่ายๆ ท่าทางลุงจะดีใจมาก ดีใจจนออกหน้าออกตาเลยค่ะ ลุงก็เดินเข้าครัวไปทำกับข้าว ฉันก็เดินตามไปช่วยลุงด้วยค่ะ ลุงก็บอกให้หนูเดินไปปิดประตูหน้าต่าง เพราะว่ามันจะมืดแล้ว หนูก็รีบเดินไปปิดประตูหน้าต่าง ตามคำสั่งของลุงค่ะ แล้วหนูก็เดินมาช่วยลุงทำแกงเห็ด ลุงทำอร่อยมากเลยค่ะ เราสองคนกินข้าวด้วยกัน แล้วก็แยกย้ายกันไปนอน ฉันหมดแรง เพราะว่าไปเก็บเห็ดมาทั้งวันเลยค่ะ หนูก็ทิ้งตัวนอน ลงทันที พอนอนหลับไปได้ หนูก็ฝันว่ามีชายเข้ามาหาค่ะ พอตื่นมาความฝันเหมือนเป็นจริงมากๆ เพราะหนูนอนหมดแรงอยู่บนที่นอนค่ะ แถมแปลกแปลกมากๆนะคะ เสื้อผ้าหนูกระจายเต็มพื้นห้องไปหมด หนูก็นอนหลับต่อค่ะ ไม่รู้ว่าความฝันนั้นมันเป็นความฝันหรือเป็นเรื่องจริงกันแน่ หลังจากนั้นป้าก็กลับมาที่บ้าน ลุงก็ทำเป็นเฉยๆค่ะ หนูก็เฉยกับลุงเหมือนกัน แต่ทุกวันเสาร์อาทิตย์ ลุงจะชวนหนูออกไปเก็บเห็ดหลังบ้านอยู่เป็นประจำค่ะ เก็บเห็ดเสร็จ ลุงก็ชวนหนูไปเดินเล่นที่กระท่อมปลายทุ่งนาค่ะ แล้วเราก็อยู่ในกระท่อม ไม่นานเราก็ออกกันมาค่ะ หนูเริ่มติดใจในการไปหาเห็ดกับลุงแล้วสิคะ หนูกับลุงก็มีความสุขเล็กๆน้อยๆด้วยกัน ตามประสาค่ะ ก็ของมันเคยไปเก็บด้วยกันนี่คะ มันก็ต้องสนุกกันบ้าง หลังจากนั้นไม่นาน หนูก็เรียนจบ แล้วหนูก็ขอป้ากับลุงไปทำงานที่กรุงเทพ หนูพยายามจะลืมเรื่องของหนูกับลุงค่ะ แต่มันก็ยากมาก หนูก็เลยหาแฟนใหม่ค่ะ คนที่ทำงานด้วยกันนั่นแหละค่ะ แล้วก็คบกันไม่นาน เขาก็ขอหนูแต่งงานในที่สุด หนูก็ได้พาเขามาที่บ้านป้ากับลุงค่ะ ป้าของหนูดีใจมากๆ แต่ดูเหมือนลุงจะไม่พอใจ แต่ก็ทำอะไรไม่ได้ค่ะ ขอบคุณค่ะ ฝากติดตามด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ สวัสดีค่ะ